บอกว่าไม่ได้มีกระแสความแตกอะไรในภายในของพรรคนะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยต่อเนื่องจากเมื่อเช้าที่ผมได้มีการแถลงไปเนี่ย ผ่านมาทั้งวันก็ได้มีความชัดเจนแล้วนะครับ ว่าทางพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยเดินหน้าสู่การที่จะเสนอชื่อคุณชัยเกษมนะเป็นแคนดิเดตนายก เพราะนั้นเนี่ยในเรื่องของความไม่ชัดเจนเมื่อเช้านะครับที่ผมได้เรียก หาจากทางคุณภูมิธรรมนะว่าตกลงเนี่ยกระบวนการในการยุบสภาเนี่ยตกลงว่ายังเดินหน้าอยู่หรือว่ายุติอย่างไร ก็เป็นที่แน่ชัดตอนนี้แล้วเนี่ยว่าทางคุณภูมิธรรมแล้วก็พรรคเพื่อไทยเองเนี่ยไม่ได้เดินหน้าในเรื่องของกระบวนการการยุบสภาแล้ว ก็ต้องเดินหน้าไปสู่ในเรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
แต่ในส่วนของพรรคเองดูเหมือนว่าจะมีความเห็นที่มันไม่ตรงกันอยู่เรื่องของการเลื่อนหรือไม่เลื่อนในวันพรุ่งนี้
ครับเดี๋ยวเอาประเด็นนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ผมไม่คิดว่าจะทำอะไรให้เกิดความไขว้เขวแต่อย่างใดนะครับจริงๆตั้งแต่เมื่อเช้าผมเองก็ได้แถลงไปแล้วนะว่ากระบวนการในการตัดสินใจของพรรคประชาชนเองเนี่ยได้สิ้นสุดตั้งแต่ตอนที่คณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยได้มีการแถลงข่าว แล้วก็ได้มีการเซ็นข้อตกลงร่วมกับทางพรรคภูมิใจไทยครับ
ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องที่ว่าจะมีการแบบเสนอฟรีโหวตอะไรอย่างเงี้ยประเด็นได้คุยกันไหมว่าสรุปเป็นยังไงจะเป็นไปตามมติหรือยังไง
ไม่มีนะฮะไม่ตลอดทั้งวันที่ตัวผมเองได้มีการประชุมร่วมกับเพื่อนๆสสภายในพรรคไม่ได้มีการพูดถึงในเรื่องของการเปิดให้มีการฟรีโหวตแต่อย่างใดครับ
ว่ามันจะเกิดแบบฟรีโหวตขึ้นมาหรือสวนกันในวันโหวตจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
บางคน
ผมเชื่อมั่นต่อเพื่อนร่วมพรรคทุกคนว่าทุกคนพร้อมที่จะปฏิบัติตามมติของพรรคครับ
แต่เห็นสสบางคนก็รู้สึกอึดอัดใจกับการโหวตในวันพรุ่งนี้
ครับ ก็ในส่วนของความอึดอัดใจเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนก็จะมีข้อคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลาย ซึ่งเราผ่านกระบวนการในการถกเถียงแลกเปลี่ยนมาหมดแล้ว แล้วก็เชื่อมั่นว่าทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะปฏิบัติตามมติพรรคนะครับแล้วก็ไม่ได้กังวลว่าจะมีกรณีที่สสของพรรคประชาชนเนี่ยฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมติพรรคแต่อย่างใดครับ
ถ้าหากมีเสียงแตกอะฮะในการลง พวกเนี้ยฮะ
ก็รอดูนะครับว่าจะมีหรือไม่แต่ผมก็เชื่อมั่นณตอนนี้ว่าไม่มีครับ
ได้คุยกับคุณผลิตไหมคะเห็นก็บอกว่าอยากให้ทางประธานสภาเลื่อนออกไปก่อน
คุยกับใครนะครับขออีกที
คุณผลิต
อ๋อก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยนะครับแต่จริงๆเนี่ยเมื่อกี้ตอนที่มีการรายงานเล่มรายงานตัวการปฏิรูประบบงบประมาณเองเนี่ยผมก็ได้มีการนำเรียนท่านประธานรัฐสภาโดยตรงนะว่าผมเนี่ยไม่ได้มีการประสานขอเลื่อนแต่อย่างใดระหว่างวันเนี่ยมันมีกระแสข่าวนะครับปล่อยกันออกมาโดยตลอดนะครับแล้วก็มีการต่อสายมาถึงผมนะครับจากเจ้าหน้าที่ของท่านประธานวันนอร์โดยตรงเนี่ยบอกว่าผมเองเนี่ยมีการประสานไปว่าจะขอเลื่อนการโหวตออกไปผมก็ยืนยันต่อท่านประธานนะครับท่านเองท่านประธานวันนอร์ก็อยู่ในที่ประชุมด้วยโดยตรงนะตอนนั้นเลยว่าตัวผมเองในฐานะผู้นำฝ่ายค้านไม่เคยประสานการขอเลื่อนการโหวตแต่อย่างใดครับ
บางคนกลัวว่า ฝ่ายค้านนะคะไปยกมือโหวตให้นายกรัฐมนตรีถ้าเกิดรัฐบาลทำอะไรที่ผิดพลาดในอนาคตนะคะฝ่ายค้านจะต้องรับผิดชอบในการที่จะโหวตหรือว่าสนับสนุน
ก็ยังอยากยืนยันในเรื่องเดิมนะครับว่าเราทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายค้านนะเพราะนั้นเนี่ยการโหวตนะครับที่เรามีมติจะโหวตให้กับคุณอนุทินครั้งนี้เนี่ยเราโหวตมาเพื่อเป็น รัฐบาลเฉพาะกิจที่มีหน้าที่ในการยุบสภาแล้วก็เปิดประตูสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะครับเพราะนั้นเนี่ยคณะรัฐมนตรีที่จะเกิดขึ้นนะครับจาก การตัดสินใจนะครับโดยภายใต้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นรัฐบาลที่ทางพรรคประชาชนไม่ต้องไปแบกรับแต่อย่างใดเพราะเรายังคงทำหน้าที่ในฐานะพรรคฝ่ายค้านแล้วก็ตรวจสอบอย่างเต็มที่ครับ
ข้อเสนอเพื่อเสร็จปุ๊บแล้วก็ยุบสภาทันทีหลังแถลงเนี่ย
มันไม่ดีกว่า
คือถ้ามีการ เสนอมาก่อนหน้านี้แล้วก็มีการยื่นข้อเสนอพูดคุยอย่างเป็นทางการมาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะผ่านกระบวนการการรับฟังความคิดเห็นของพรรคมาทั้งหมดจนก่อนที่พรรคจะมีมติออกมาอย่างเป็นทางการเนี่ย ผมเชื่อว่าตัวผมเองแล้วก็เพื่อนๆภายในพรรคจะรับไว้พิจารณาในการใช้เป็นปัจจัยหนึ่งนะในการชั่งน้ำหนักแต่เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่ากระบวนการที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตลอดจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับก็ยังมีการให้ข่าวกลับไปกลับมาจากทางพรรคเพื่อไทยเองนะครับแล้วก็พวกเราเองก็พอที่จะประเมินได้ว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีความจริงจังหรือว่าจริงใจนะครับที่จะบรรลุข้อตกลงกับพวกเราตั้งแต่ต้นนะเพียงแต่ว่าเป็นการพยายามปล่อยข่าวเพื่อช่วงชิงจังหวะความได้เปรียบกันทางการเมืองกันมากกว่า
แสดงว่าเราไม่เชื่อใจนะถ้าสมมติว่า มีการเสนอชื่อคุณชัยเกษมแล้วจะไม่ยุบสภาจริงๆ
จนถึงวินาทีนี้นะครับที่ภายหลังจากที่พรรคประชาชนได้มีการบรรลุข้อตกลงนะครับออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยและยังคงมีการปล่อยข่าวในลักษณะนี้อยู่เนี่ย มันยิ่งแสดงให้เห็นนะครับว่าจริงๆเนี่ยเราเองเนี่ยไม่สามารถที่จะเชื่อนะครับคำพูดนะครับที่กลับไปกลับมาแบบนี้ได้ นะครับ
แต่ฝั่งของนักวิชาการของฝั่ง ประชาธิปไตยอะค่ะเขาก็เตือนมาอย่างเช่นอาจารย์พวงทองอย่างเงี้ยก็อยากจะให้ทางพรรคเข้าไปพิจารณาใหม่เพราะว่าการเลือกโหวตให้ทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยค่ะเหมือนเป็นการสนับสนุนพรรคที่เข้าไปแทรกแซงกระบวนการนิติรัฐนิติธรรมแล้วก็ทำนิติสงครามด้วย
ครับก็เป็นเสียงสะท้อนที่พวกเรายินดีรับฟังนะครับแล้วก็พร้อมที่จะทำความเข้าใจอย่างรอบด้านรวมถึงพร้อมจะพิสูจน์ตัวเองนะครับในกรอบระยะเวลาต่อจากนี้ผ่านการกระทำผ่านการทำหน้าที่ทุกๆอย่างของเรา นะครับแล้วก็อยากยืนยันทุกๆคนนะครับว่าวันนี้สิ่งที่ผมและพรรคประชาชนจำเป็นที่จะต้องทำก็คือความหนักแน่นต่อการตัดสินใจของเรานะครับซึ่งเราไม่ได้เพิ่งจะมาคิดหรือว่าตัดสินใจในช่วงระยะเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมาแต่เรามองเห็นสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ตั้งแต่2เดือนที่แล้วนะครับแล้วก็ตั้งแต่ช่วงเวลาที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เองเนี่ยเราก็ได้มีการประเมินสถานการณ์ทางการเมืองชั่งน้ำหนักทุกๆด้านแล้วก็ไต่ตองมาอย่างรอบคอบก่อนที่จะออกเป็นมติของผู้บริหารพรรคนะครับซึ่งผมมีความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่ามติของพรรคที่ออกไปนะเป็นทางออกที่ดีที่สุดให้กับประเทศจริงๆครับ
มันก็มีบอกว่าถ้าเป็นการสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยในอนาคตถ้าหากมีคดีในเรื่องของนิติสงครามเกิดขึ้นก็จะมีการเรียกร้องให้พรรคประชาชนจะต้องร่วมรับผิดชอบกับสิ่งที่ตัดสินใจในวันพรุ่งนี้ด้วย
ก่อนที่ทางผมและพรรคประชาชนจะต้องมีส่วนในการรับผิดชอบอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าต้องอยู่ที่ดูที่การกระทำของพวกเราด้วย นะครับอย่างกรณีที่ผมเองได้มีการเรียกร้องแล้วก็ให้ข้อคิดเห็นไปในตอนเช้านะว่าพวกเราเองก็ไม่ได้เห็นด้วยกับกระบวนการนิติสงครามที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฟ้องร้องตาม157หรือ112ที่เกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลถึงในทางปฏิบัติซึ่งผมต้อง นำเรียนตามข้อเท็จจริงนะครับว่าผมเองแล้วก็พวกเราเองพรรคประชาชนในฐานะฝ่ายค้านไม่มีอำนาจไปสั่งการใดๆแต่พวกเรามีอำนาจในฐานะฝ่ายค้านเสียงข้างมากนะครับที่จะใช้เสียงที่เรามีในการกำกับทิศทางของรัฐบาลต่อจากนี้จนนำไปสู่การยุบสภาแล้วก็เปิดประตูสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
มันมีไหมคะที่ฝ่ายค้านไม่ยก
ตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่ารับฟังแต่ไม่ทำตามถูกต้องไหมคะ
ก็ต้องดูต่อไปในอนาคตอย่างที่ผมได้บอกนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเกิดรัฐบาลเฉพาะกิจนะครับที่ตั้งขึ้นมาเพื่อเดินหน้าสู่การยุบสภาเนี่ยทำอะไรที่ไม่ถูกต้องก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านอย่างพวกเราที่จะต้องตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาและเต็มที่นะไม่มีออมมือไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับอย่างเช่นเราก็ยังมีเครื่องไม้เครื่องมือที่เรียกว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือว่าตามมาตรา151ของรัฐธรรมนูญครับ
มันจะอีหลักอีเหลื่อไหมคะไปยกมือหนุนเขาแล้วไปตอนหลังก็ไปค้านเขาในอนาคตอะ
ผมคิดว่าตอนนี้สิ่งที่สังคมจะต้องมองแยกให้ออกก็คือในเรื่องของการใช้เสียงในสภาเพื่อเดินหน้าสู่ทางออกของประเทศกับการร่วมรัฐบาลนะครับผมยืนยันอีกหนึ่งครั้งว่าการโหวตคุณอนุทินในครั้งนี้ตามมติของพรรคไม่ได้เป็นการร่วมรัฐบาลนะครับแต่ว่าเป็นการหาทางออกให้กับประเทศแล้วเราก็จะทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างเต็มที่
ถึงแม้จะไม่ได้ไปร่วมรัฐบาลนะครับ แต่ว่าอาจจะมีคนมองว่ากับภาพยนตร์ที่คำสัญญากับกิวมิตาเนี่ยคุณเบญจาเรื่องนี้ชัดเจน
ครับ ก็เป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องพิสูจน์นะครับว่าหลังจากนี้นะครับอีก4เดือนหลังจากมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะครับพรรคประชาชนจะสามารถใช้เสียงที่พวกเรามีในสภา140กว่าเสียงเนี้ยในการกำกับทิศทางรัฐบาลเพื่อเดินไปสู่สิ่งที่เราได้ เสนอไว้มากน้อยขนาดไหนโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมีความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าเราสามารถกำกับทิศทางได้
ที่ผ่านมาครับเคยพูดมาตลอดว่า มันไม่ควรไปดีลกับปีศาจแต่คุณพิธาเองกับคนอื่น แล้วคนที่ผมพูดเรื่องนี้คือคนในพรรคเองแล้วตรงนี้ครับมันจะทำให้พรรคอาจจะขาด
ผมคิดว่าในสิ่งที่เราเคยบอกไว้ในเรื่องของดีลปีศาจต้องดูว่าเราดีลเพื่อผลประโยชน์ของใคร นะครับเราดีลเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองใช่หรือไม่หรือว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่พวกเราต้องการใช้ อำนาจที่เรามีซึ่งเราได้รับมอบจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนในการหาทางออกให้กับประเทศนะผมคิดว่านี้เป็นสิ่งสำคัญมากกว่าและผมก็เชื่อว่าทุกองคาพยพของพรรคที่ได้รับฟังเสียงอย่างรอบด้านเนี่ยเข้าใจนะครับถึงการตัดสินใจของพวกเราครับ
จนถึงตอนนี้ก็ไม่เสียดายอะไรใช่ไหมครับที่ตัดสินใจทำดีลกับพรรคภูมิใจไทย
ไม่เสียดายใดๆนะครับแล้วก็ไม่คิดที่จะกลับไปทบทวนมติที่เกิดขึ้นแน่นอนก็เดินหน้า เพื่อหาทางออกให้กับประเทศนะครับต่อจากนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นในเรื่องของทางประธานรัฐสภาด้วยนะครับที่ได้มีการบรรจุวาระไปแล้วนะครับว่าจะเดินหน้าต่อเพื่อนำไปสู่การโหวตนายกรัฐมนตรีคนใหม่อย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้มองไปถึงอนาคตไหมฮะว่าหากสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณอนุทินครบ4 เดือนแล้วไม่ยุบสภา มีการวางแผนล่วงหน้าหรือว่ามีการมองยังไงบ้าง
ก็ประเมินไว้หมดแล้วครับก่อนที่จะถึง4เดือนเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเราประเมินทุกๆวันต่อจากนี้นะครับหลังจากที่มีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีไปแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราเริ่มเห็นแล้วว่าคุณอนุทินนะครับไม่ได้มีความพยายามที่จะไม่ได้ปฏิบัติตามคำสัญญาที่ได้ตกลงกันพวกเราก็พร้อมที่จะใช้เสียงในสภาในการยื่นญัตติไม่ไว้วางใจทันที
แต่ถ้าสมมติว่าในอนาคตนะครับมันมีสถานการณ์ที่จะต้องมีรัฐบาลในการกำกับดูแลนะฮะและเมื่อครบ4 เดือนแล้วจริงๆเนี่ย ตอนนั้นจะต้องคุยกันอีกรอบไหมครับหรือว่าเข้าใจกันอีกรอบไหม
ผมเชื่อว่าตอนนี้กรอบสำคัญของเราก็คือตามข้อตกลง นะครับที่ได้บอกไว้นะครับสถานการณ์ในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ๆอย่างไทยกัมพูชาหรือว่าเรื่องภาษีทรัมป์ต่างๆนานาเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือให้ประชาชนเป็นคนตัดสินนะครับเราจำเป็นที่จะต้องมีรัฐบาลชุดใหม่ที่มีความชอบธรรมเข้ามาแก้ไขปัญหาในส่วนนี้ครับ
ทางพรรคไม่ได้กังวลถึงปัญหาในอนาคตที่จะตามมาใช่ไหมคะกรณีถ้ามีการแทรกแซงองค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นระบบตุลาการหรือว่าองค์กรอิสระต่างๆในคดีต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะใน5ข้อมันไม่ได้มีเงื่อนไขในเรื่องนี้แต่ที่เราที่ผ่านมาเราก็ทราบกันดีอยู่ว่าใครพรรคไหนอยู่เบื้องหลัง
ครับผมขอยืนยันผ่านการแถลงข่าวครั้งนี้หนึ่งครั้งนะครับว่า ถ้าหากว่ามีการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นการแทรกแซงเพื่อที่จะพยายามสะสางคดีให้กับกลุ่มของตนเองและพวกพ้องนะพรรคประชาชนไม่มีทางนะครับที่จะยอมรับการกระทำแบบนั้นได้และเราก็พร้อมที่จะยื่นญัตติการอภิปรายไม่ไว้วางใจทันทีครับ
รวมถึงกระบวนการเลือกที่มาของสวด้วย มันจะทำให้การแก้ยากขึ้นไปไหม
ครับก็ทุกๆอย่างนะครับผมขออนุญาตว่าอาจจะไม่ได้ตอบลงในรายละเอียดมากนักแต่ว่าผมขอตอบบนหลักการที่ทุกคนเข้าใจได้นะครับก็ดูที่เรื่องของการกระทำที่วิญญูชนทุกคนสามารถมองเห็น ถ้าเชื่อว่าคุณอนุทินนะครับในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ยที่จะมีความเป็นไปได้มากที่สุดคนต่อไปเนี่ยนะครับ ได้ใช้อำนาจนะครับไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของพรรคประชาชนที่จะต้องล้มรัฐบาลที่ไม่มีความชอบธรรมครับ
ทางพรรคมีการประเมินความเสี่ยงวันพรุ่งนี้ยังไงบ้างไหมคะว่าจะทำให้เกิดการโหวตไม่เกิดขึ้นหรือล้มการโหวตขึ้น
คือการเดินเกมในสภาก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นญัตติอื่นๆรวมถึงการโหวตนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนนะครับเรียกร้องณตอนนี้ก็คือการเดินหน้าเพื่อเปิดประตูไปสู่ทางออกของประเทศนะครับตอนนี้เนี่ยเนื่องจากความชัดเจนของทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยให้มีความชัดเจนออกมาแล้วว่าไม่ได้ มีความพยายามที่จะเดินหน้าสู่การยุบสภาต่อณตอนนี้นะครับโดยการที่เสนอชื่อคุณชัยเกษมเข้ามาเนี่ยก็ไม่น่ามีเหตุผลใดๆที่พรรคเพื่อไทยจะพยายามตีรวนกระบวนการนะครับหรือทำให้การโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องยืดเยื้อออกไปมากกว่านี้ครับ
ถ้าสมมุติว่าทางด้านคุณอนุทินเนี่ยได้เป็นนายกคนที่32นะครับแล้วถ้าหากว่าถูกเรื่องของคดีจริยธรรมอีกเนี่ยโดนสอยไปอีกเนี่ยก่อนที่จะมีการยุบสภาเนี่ยมองไปถึงนายกคนที่4ไว้บ้างไหมครับ
ยังไม่ได้ คิดถึงในเรื่องนั้นนะฮะแต่ว่าจริงๆในเรื่องของการโดนเรื่องของคดีจริยธรรมก็เป็นสิ่งที่พรรคประชาชนเนี่ยบอกมาอยู่แล้วโดยตลอดว่าเราไม่เห็นด้วยกับการใช้กระบวนการแบบนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ